สถานที่ ผู้คน วิถีชีวิต วัฒนธรรม อาหารการกิน และคลิปนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวประตูสู่อีสาน ในมุมที่หลายคนไม่เคยได้สัมผัสกันที่ ขอนแก่น สวัสดีครับทุกคนครับ ตอนนี้นนท์อยู่ที่ขอนแก่นนะครับ นี่เป็นทริปแรกที่นนท์มาภาคอีสานเลยสำหรับขอนแก่นนะครับ เราจะเที่ยวทั้งธรรมชาติ คาเฟ่ วัด แล้วก็ที่สำคัญนะครับ เป็นไฮไลท์มากๆ คือเราเนี่ยได้โจทย์จากทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ ให้มาตามหาเมนูลับของภาคอีสานนะครับ เป็นเมนูที่เรียกได้ว่าเป็น hidden list ของภาคอีสานเลย แบบคนท้องถิ่นเขากินกันนะครับ เราจะพาดูตั้งแต่ วิธีการทำจนไปถึงว่าเราสามารถหากินได้ที่ไหน เมนูนี้คือแบบเป็นเมนูจานลับจริงๆนะ ก็เดี๋ยวเราเดินทางไปด้วยกันนะครับในทริปนี้เลย นี่ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดชัยศรีนะ เป็นวัดแรกที่อยากพาทุกคนมากราบไหว้ขอพร แต่ที่มากกว่านั้นนะ วัดนี้ไฮไลท์คือภาพวาดจิตรกรรมฝาผนังนะครับ อยู่ที่โบสถ์นะครับ ค่อนข้างจะหาดูได้ยากแล้วนะสำหรับในประเทศไทยนะครับ คืออยากให้ทุกคนเห็นเนี่ย มีการเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับทางพระพุทธศาสนา ภาพวาดเนี่ยจะเป็นภาพวาดที่ดูแบบแปลกตานะครับ เราไม่ค่อยได้เห็น และเรื่องสีนะก็ใช้สีที่เป็นสีขาวแล้วก็วาดลวดลายตัดเป็นสีคราม สีเหลืองสวยงามนะ มีการเขียนด้วยแต่ว่าภาษาที่เขียนเนี่ยน้องว่าน่าจะเป็นภาษาไทยเมื่อก่อนนะครับ คือวัดชัยศรีนะครับก็จะเป็นวัดที่เก่าแก่มากๆนะก็คือมีอายุประมาณแบบหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าปี แล้วก็ที่อยากให้ทุกคนมาตอนนี้เพราะว่าภาพฝาผนังเนี่ยนะครับยังสดแล้วก็สวยงามอยู่นะ ภายในโบสถ์เนี่ยนะครับก็จะมีพระพุทธรูปเก่าแก่ให้เราสามารถเข้าไปกราบไหว้ขอพรด้วย เดี๋ยวเราพาทุกคนไปกราบไหว้ขอพรนะครับ แล้วเดี๋ยวจะพาเดินชมงานจิตรกรรมฝาผนังรอบๆโบสถ์นะครับ แล้วก็รวมถึงถ่ายรูปให้ทุกคนได้ดูกันด้วย บริเวณฝาผนังของโบสถ์นะครับ ก็จะมีจิตรกรรมฝาผนังรอบๆเลยนะ แล้วก็สวยงามมากๆนะครับ เป็น หนึ่งในโบราณสถานนะครับที่เราสามารถมาชมความสวยงามนะแล้วก็มาถ่ายรูปกันได้นะทุกคนที่วัดชัยศรีเดี๋ยวเราก็จะไปคาเฟ่นะครับคาเฟ่ที่จะไปเนี่ยจะเป็นคาเฟ่แบบ cool ๆเลยที่น่าจะมี space ของคนที่ชอบงานศิลปะด้วยนะครับไป มานี่เราใส่เสื้อเชิ้ตเพิ่มมานะครับเพื่อเราจะมาถ่ายรูปเลยที่นี่ตรงนี้นะครับคือ space ของคนที่ชอบงานศิลปะชื่อว่า Colombo Craft Village ใครที่ชอบงานศิลปะสามารถเอางานศิลปะมานั่งทำที่นี่ได้หรือแม้กระทั่งมีโซนที่เป็นเวิร์กช็อปนะครับให้เราสามารถได้ทำงานศิลปะกันอาทิเช่นทำผ้าลายดอกไม้ผ้าที่ใช้แบบใบไม้ดอกไม้นะที่เป็นสีธรรมชาตินะครับมาจัดเวิร์กช็อปตรงนี้นะครับ ต้องบอกว่าที่เนี่ยนะครับโคลัมโบเนี่ยเขาเป็นทาสแมวกันแทบจะทุกร้าน <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเห็นว่ามีน้องแมวเยอะแยะไปหมดเลย กาแฟของเรามาแล้วนะครับเป็น dirty นะลองดื่มกัน อืมละมุนมากๆนะครับใครที่สาย dirty ต้องชอบแน่ๆสาวๆเนี่ยแบบดื่มสบายเลยนะครับ นี่ครับมาแล้วน้ำชาเขียวมัทฉะของเราแล้วก็อันนี้เป็นเลมอนทาร์ตนะครับที่เขาบอกว่าต้องลองชิมเป็นเมนู signature อร่อยแบบว่าไม่หวานมากนะครับเดี๋ยวเราลองชิมกัน อืม อืม เปรี้ยวนิดๆนะครับหวานหน่อยๆนะแต่ว่าตัวเนื้อครีมแบบละมุนมากอืม อืม เดี๋ยวแบ่งทานป้อนเพื่อนๆก่อน อ่ะป้อนครับ แต่กินเองนะ อืม นี่เป็น signature ของร้านเมอร์เมอร์นะครับทุกคนต้องสั่ง อืม มัทฉะแบบ มัทฉะญี่ปุ่นอะบอกเลยนะที่นี่ดีมากๆนะครับทั้งบรรยากาศอาหารเครื่องดื่มรสชาติอร่อยต้นไม้ร่มรื่นนะครับมีพื้นที่ให้เรานั่งสามารถนั่งชิลๆนั่งดื่มกาแฟนัดเพื่อนมาคุยกันใช้เวลาว่างอยู่กับครอบครัวนะมาวาดภาพกันนะครับเราจะเห็นว่ามีน้องๆคุณพ่อคุณแม่นะครับพาลูกมาเวิร์กช็อปวาดภาพคือเราอยากให้มีแบบพื้นที่แบบนี้เยอะๆในประเทศไทยมีทุกจังหวัดได้ก็ยิ่งดีนะ ตอนนี้เราจะพาทุกคนมาฝากมื้อเที่ยงไว้ที่เฮือนคำนางนะครับ นี่เป็นเหมือนบ้านแล้วก็เหมือนเป็นจะเรียกว่าร้านอาหารก็ไม่เชิงนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยจองมาเป็น feel แบบเราได้มาทานมื้อเที่ยงบ้านญาตินะครับเนี่ยนี่ได้เจอพอดี
น้องนนท์สวัสดีค่ะถึงแล้วใช่ไหมคะ
นะครับสวัสดีครับพี่นางครับนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เชิญค่ะ
พี่นางเป็นเจ้าของบ้านแล้วก็เป็นเชฟนะครับ ที่เราจะฝากท้องมื้อเที่ยงไว้ที่นี่
ค่ะ ขอต้อนรับสู่เฮือนคำนางค่ะคุณนนท์เชิญค่ะ
ครับ <laughs> คือวันนี้นนจองมาทั้งหมด ห้า ท่านนะครับ ที่จะมานั่งทานมื้อเที่ยงกันนะ แล้วก็ความพิเศษของมื้อเที่ยงนี้นะครับ ก็คือเราจะได้กินเมนูที่เป็นอีสานท้องถิ่นเหมือนเรามาบ้านญาตินะครับ พี่นางจะทำให้เรากินเลยนะ เราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับอาหารอีสานแท้ๆครับ
ที่เฮือนคำนางนะคะ เราก็จะเสิร์ฟอาหารอีสาน authentic อะค่ะ คือแบบที่คนอีสานเขารับประทานเลย
ครับ
แต่ว่าเป็นมื้อพิเศษ คือเป็นมื้อที่รับแขก ไม่ใช่กินทั่วๆไปในมื้อปกติเนาะ ก็จะมี step มีขั้นตอนในการจัดเรียง ที่นี่เราเสิร์ฟเป็นพาข้าว ซึ่งเป็นวัฒนธรรมของอีสานนะ
ครับ
พาข้าวคือสำรับกับข้าว
นี่เห็นไหม
ค่ะก็คือจะไม่ใช่ portion เล็กๆนะ แต่มันจะบึ้มมากค่ะประมาณนี้เลยค่ะ
ครับ
ขออนุญาตเสิร์ฟก่อนเลย เราเสิร์ฟไปด้วย เมาส์มอยกันไปด้วยเนาะ
หอมมาก หอม หอม
วันนี้เราจะเสิร์ฟเป็นพาข้าวนะคะ วันนี้เราเจอกันในบรรยากาศของพาสวยค่ะ พาสวยคือสำรับมื้อกลางวัน
อ่าฮะ
นะถ้าเป็นมื้อเช้าเราจะเรียกว่าพางายค่ะ มื้อกลางวันเรียกพาสวย ส่วนมื้อค่ำจะเรียกว่าพาแหลก ทุกคนที่มาที่นี่จะได้เห็นว่าฤดูเนี้ยโดยเฉพาะวันเนี้ยมีอะไร อาหารของที่นี่ไม่มีเมนูค่ะ จะขึ้นอยู่กับว่าชุมชนได้วัตถุดิบอะไรมาส่งเรานะ หน้าที่ของเชฟคือดีไซน์วัตถุดิบนั้นเป็นเมนูที่ดีที่สุดเสิร์ฟแขกนะคะมาแล้วค่ะ
อื้อหือ
พาแรกนะคะตัวนี้นะคะ
ครับ
ชื่อว่าพาเมี่ยง วันนี้เราเสิร์ฟเป็นเมี่ยงกลีบบัวน้ำอ้อยนะคะ เป็นปลาช่อนนาค่ะ ตัวนี้ใช้กรรมวิธีการย่าง
คำแรกของเมนูเมี่ยงกีบบัวน้ำอ้อยนะครับ ที่ใช้เนื้อปลาช่อนนะ หนึ่ง สอง สาม อื้อหือ
เป็นไงบ้างครับรสชาติ
อื้อหือ มันก็มีความหวาน แต่ว่าเนื้อปลาช่อนคือแบบแน่นมาก แล้วมีความเค็มนิดๆของเกลือ ดีมาก
พาที่สองค่ะ ข้าวปุ้นแกงปูนะคะ ข้าวปุ้นคือขนมจีนค่ะแกงปูคือน้ำยาปูนาแบบอีสาน
ครับ
พิเศษนิดนึง ถ้าเป็นแกงปูนะคะ จะต้องรับประทานคู่กับดอกผักชีลาวนะคะ ที่เห็นอยู่ตรงนี้
เราเน้นเนื้อปูไข่แล้วก็ข้าวปุ้นนิดนึงนะครับ ใส่ไปแบบนี้ อื้อหือ อืม อื้อหือ คือ ดีอะ แล้วก็แบบเข้มข้นมากนะครับ
ก็อย่าเพิ่งอิ่มเนาะพานี้ค่ะ เป็นการรวมสองเมนูอะค่ะ เข้าไว้ด้วยกัน อันนี้เป็นไก่เอาะมันอ้อนค่ะคำว่าเอาะคือการตุ๋นจนน้ำงวดนะคะ เป็นกรรมวิธีการทำอาหารแบบพรานอีสานโบราณค่ะ วันนี้พี่นางเสิร์ฟคู่กับตัวนั้นค่ะ ออดกระบกจิ้งหรีดฟักทองนะคะคำว่าออดคือการเคี่ยวนะ ตัวนี้ก็คือเอาจิ้งหรีดจำนวนมหึมามหาศาลนะคะ แล้วก็เม็ดกระบกหรืออัลมอนด์ป่าตัวนี้นะคะ ที่อยู่ข้างๆเนี่ยเนาะนี่เอามาตำรวมกันค่ะ กรองเอาเฉพาะน้ำมันก็จะได้เหมือนนมอัลมอนด์นะคะ อารมณ์ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็เอามาเคี่ยวนะคะ หรือเอามาออดจนเป็นข้นๆแบบนี้เลย
เป็นเพียงแค่พาที่สามนะที่เราได้ชิมนะครับ แล้วมันอร่อยจนแบบเฮ้ยไม่อยากเชื่อว่าเนี่ยคือเมนูอาหารอีสานนะครับ พี่นางแบบคือปรุงยังไงไม่รู้อะอยากจะรู้สูตรมากอยากจะทำกินทุกวันบอกสูตรได้ไหมพี่
ความอร่อยของเขาเนี่ยมาจากวัตถุดิบที่เป็นวัตถุดิบเฉพาะถิ่น คือบ้านเรามันแล้ง อะไรก็ช่างมันเข้มข้นไปหมดเลยนะคะ แล้วพอมันรวมกันแล้วสิ่งเหล่านี้มันมันคือความพิเศษ
มันเป็น feel ที่แบบอ่าครีมนัว มันมันบอกไม่ถูกอะคือมันอร่อยมาก ครับ
พาสวยของเรานะคะ เริ่มจากตัวนี้ค่ะข้าวเหนียวหางไฟนะคะ ตัวนี้เป็นก้อยกุ้งมะกอกสุกค่ะ อ๋อปลาหนูของเราค่ะ อันนั้น อ่อมหอยนาค่ะ ตัวนี้คือหลามไก่บ้านนะคะ
อือหือ
หลามคือทำให้สุกในกระบอกไม้ไผ่ แต่ว่าตัวนี้เป็นเซตเสิร์ฟเนาะ
ครับ
ส่วนตัวนี้ไฮไลท์ของเราเลยค่ะ อ๋อปลายอน ปลายอนเป็นปลาในตระกูลปลาเนื้ออ่อนค่ะ แต่เป็นปลาเนื้ออ่อนที่เขาว่ายผิวผิวน้ำเนี่ย ผิวหนังเขาจะมีความมันๆเลื่อมๆนิดหนึ่งนะ
ครับ
ตัวนี้มันมากๆ แล้วก็โอเมก้าสามค่อนข้างสูง
อือหือ
เราจะพบเจอปลายอนแถวอีสานได้ในพื้นที่ที่เป็นแม่น้ำใหญ่แล้วก็น้ำไหล จะอยู่รวมกันเป็นฝูงได้มาทีได้มาเยอะมาก
ครับ
มีความพยายามที่จะเพาะพันธุ์กันอยู่ แต่ว่าเราก็ยังรู้สึกว่าปลาธรรมชาติอร่อยที่สุด
ครับ
นะคะ
แล้วเราก็ได้พบกับเมนูลับนะที่เราได้ตามแคมเปญของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเป็น Hidden Dish เมนูลับทางฝั่งภาคอีสานนะของจังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็คืออ๋อปลานั่นเองนะทุกคน
ก็อ๋อปลานะคะ มันจะแตกต่างจากอ่อม แตกต่างจากแกง แล้วก็แตกต่างจากต้มเนาะแตกต่างด้วยระดับของน้ำนะคะ
ครับ ครับ
อ๋อคือน้ำขลุกขลิก เครื่องปรุงก็มีปลาร้า มีผักบังคับคือใบแมงลักผักชีลาว แต่ถ้าเป็นกลุ่มปลาเนื้ออ่อน เราจะต้องมีดอกผักชีด้วยนะคะอันนี้เป็นความลับของของโลกสำหรับเมนูนี้เลย
อือหือ อื้อหือ คือบอกเลยมันมีมันมันแทบละลายในปากจริงๆอ่ะตัวเนื้อปลายอนเนี่ยนะครับแล้วมันมีความมันอย่างที่บอก คือมัน บอกไม่ถูกอ่ะเออต้องให้ทุกคนได้ลองมาชิมกันนะครับอ๋อปลายอนเนี่ยเอาจริงอ่ะพี่พี่นางคือผมมาตามมาทานเมนูนี้เลยนะอ๋อปลาเนี่ยอย่างปลายอนเนี่ยคือเขาบอกว่าเป็นเมนูที่หายากด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อือฮึถ้าเราแบบจะไปดูวิธีหรือว่าดูตั้งแต่การจับปลาจนมาทำเนี่ยเราสามารถดูที่ไหนได้บ้างครับ
ค่ะ เอ่ออย่างของวันนี้นะคะเอ่อมาจากที่ลำน้ำชีเนาะก็บ้านท่านางเลื่อน
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
นะคะแต่ว่าในในแม่น้ำใหญ่ๆแถวนี้ก็มีทั้งหมดนะถ้าอยู่ใกล้ๆเฮือนคำนางตรงนี้ก็จะมีแก่งน้ำต้อนแก่งละว้า
อือฮึ อือฮึ
นะคะแถวแถวบ้านไผ่เนี่ยได้เลย
ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะลองไปดูกันว่าชาวบ้านที่เขาจับปลามาทำอ๋อปลาเนี่ยเขาหาปลากันที่ไหนนะครับอาจจะไปที่แก่งละว้านะเออที่แถวนั้นน่าจะมีที่เที่ยวธรรมชาติให้เราได้เที่ยวด้วยนะครับเดี๋ยวก็รอติดตามกันนะครับว่าจะเป็นยังไงหนทางกว่าจะมาเป็นเมนูอ๋อปลาเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับตั้งแต่การหาปลาเลยนะ ห้องเราเลข หนึ่งสองศูนย์สอง นะครับ type นี้นะครับเป็น type Junior Suite นะครับของโรงแรม Avani ขอนแก่นโฮเทล ห้องน้ำก็คือแบบใหญ่มีอ่างจากุซซี่นะครับใหญ่มากๆนะโหคือแบบอยากจะลงไปนอนแช่น้ำอุ่นๆเลยนะแบบเหนื่อยๆเพลียๆนะครับมาฝั่งนี้นะครับเป็น เตียงนอนโอ้ย นะ เตียงใหญ่มากแล้วก็สบายมากๆนะครับ โซนนี้ก็เป็นโซน living room นะครับมีโต๊ะทำงานหรือใครที่ชอบ staycation นะครับทำงานไปด้วยนะครับพักผ่อนไปด้วยแนะนำนะมีผลไม้ มีเค้กมาให้นะเป็นเหมือน welcome สำหรับการมานอนพักผ่อนที่นี่วันนี้ถือเป็นเหมือนแบบ one day trip ในตัวเมืองขอนแก่นนะครับตั้งแต่เช้าเราก็มาถึงเราก็ไปวัดนะไปไหว้พระขอพรนะครับไปชมจิตรกรรมฝาผนังนะครับที่วัดไชยศรีต่อมาที่สองเราก็พาไปที่โคลัมโบคราฟต์วิลเลจนะเป็นเหมือนอ่า space พื้นที่สำหรับคนที่รักในงานศิลปะแล้วก็ยังเป็นเหมือนพื้นที่ส่วนรวมที่นักท่องเที่ยวหรือว่าจะเป็นคนที่อยู่ในขอนแก่นเนี่ยเขาก็จะมานั่งพูดคุยกันเหมือนเป็นโซน meeting นะครับหรือว่าทำงานเวิร์กช็อปร่วมกันนะครับที่นั่นก็มีทั้งคาเฟ่มีเบเกอรี่อาหารนะครับสตูดิโอให้เราเวิร์กช็อปทำงานศิลปะกันแบบเยอะมากๆอันนี้ก็แนะนำนะครับอ่าแล้วก็มาที่ส่วนไฮไลท์นะอันนี้คืออยากให้ทุกคนได้ตามรอยเรามากๆก็คือเฮือนคำนางนะครับเป็น ร้านจะบอกว่าร้านอาหารก็ไม่ใช่ไง มันเหมือนเป็นบ้านญาติที่เราสามารถมาแบบกินข้าวแล้วก็พูดคุยกันนะครับ ว่าเขาทำอะไรกินมาตั้งแต่โบราณได้เห็นวัฒนธรรม แต่ละเมนูเขามีวิธีการทำยังไงประวัติความเป็นมายังไงเล่าแล้วแบบจนต้องทำให้เราเนี่ยเปลี่ยนแผนนะครับ พรุ่งนี้เราจะต้องไปดูตั้งแต่เขาจับปลานะครับ ก็คือเราชอบแบบ story ของเมนูอ๋อปลามากๆนะ คืออันนี้เป็น hidden dish นะครับของภาคอีสานนะทุกคน แล้วเมนูนี้ก็คือแบบหากินยากมากๆนะครับ แต่ว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ ตั้งแต่การไปหาปลาการทำอ๋อปลานะครับ แล้วก็ไปนอนฟาร์มสเตย์นะที่ออกไปจากตัวเมืองอีกนิดหน่อยนะครับ ที่นั่นจะแบบชิลๆสบายๆเรียบง่ายนะ ก็รอติดตามกันนะครับ ครับ แล้วก็วันนี้พิเศษมากๆนะครับ คือเราจะมีกิจกรรมนะให้เพื่อนลุ้นรางวัลนะครับ เป็นที่พักฟรีหนึ่งคืนนะครับ จากโรงแรมอาวานี่ขอนแก่นนั่นเอง เดี๋ยวนนท์จะใส่ คิว อาร์ Code ไว้ตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยสแกน คิว อาร์ Code นะครับ แล้วก็เข้าไปตอบแบบสอบถามนะ ใส่ชื่อใส่อีเมลใส่เบอร์ติดต่อนะครับ เพื่อรอลุ้นรางวัลนะ เพียงตอบถามว่าดูคลิปนี้แล้วอยากมาเที่ยวตามนน ChinoToShare หรือเปล่านะครับ แล้วก็รอลุ้นรางวัลกันไปเลยนะ สามารถร่วมเล่นกิจกรรมนะครับ ได้ถึงสิ้นเดือนเมษายนนี้ และเราก็จะประกาศผลตอนช่วงพฤษภาคมนั่นเองนะครับ อย่าลืมร่วมเล่นสนุกกันนะ นนท์อยากให้สำหรับคนที่ดูคลิปจนจบนะครับ แล้วก็ติดตามเรานะ เดี๋ยวเราก็จะนั่งพักผ่อนนอนเล่นเก็บของนะครับ ช่วงหกโมงครึ่งเราก็จะไปสปานะครับของโรงแรม ก็ถือแบบมาพักผ่อนชิลๆนะ staycation หนึ่งคืนที่อวานี่นะครับ